ครับ สวัสดีครับ ต่อไปเราจะพูดถึง สมการอิงตัวแปรเสริมของ function inverse นะครับ หรือพูดง่ายๆว่า ถ้าเรากำหนดเส้นโค้ง y เท่า f inverse x นะครับ จะเขียนในรูปของสมการอิงตัวแปรเสริมได้ยังไง นะครับ อย่างในบทในหัวข้อที่แล้วเนี่ยเราได้กล่าวไปแล้วว่านะครับถ้าเรากำหนดเส้นโค้ง y เท่า fx มาเนี่ย เราสามารถหาสมการอิงตัวแปรเสริมนะที่อธิบายเส้นโค้งนี้ได้มากมายนะนับไม่ถ้วนเลยนะเป็นจำนวนอนันต์ โอเคนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเรากำหนดเส้นโค้งนะครับ y เท่า x กำลังสองมานะครับเราสามารถหาสมการอิงตัวแปรเสริมนะครับได้ง่ายๆเลยนะเช่นนะครับ เราให้นะครับ x เท่ากับ t ใช่ครับถ้าเราให้ x เท่ากับ t เราก็จะได้ y เท่ากับ t กำลังสองเห็นไหมครับง่ายๆที่สุดก็คือให้ตัวแปรโดยตัวแปร1เป็นตัวแปรเสริม t นะครับหรือเราอาจจะให้ y เท่ากับ t ก็ได้ นะครับถ้าเราให้ y เท่ากับ t ถ้าเราให้ y เท่ากับ t เราก็จะได้นะครับ t เท่ากับ x กำลังสองใช่ไหมครับถ้าเราเขียน x ในเทอมของตัวแปร t เราก็จะได้ x เท่ากับบวกลบ square root t เงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นสมการอิงตัวแปรเสริมตัวนี้ก็คือนะ x เท่ากับบวกลบ square root t กับ y เท่ากับ t นะก็เป็นชุดนะชุดของสมการอิงตัวแปรเสริมชุดหนึ่งของสมการนะหรือของเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองอันนี้ก็เป็นชุดหนึ่งนะครับหรือนักศึกษาอาจจะให้ x เท่ากับ t บวก 1 ก็ได้นะครับถ้า x เท่ากับ t บวก1นะ y ก็เท่าอะไรครับ y ก็เท่ากับ t บวก 1 ทั้งหมดกำลังสองหรือเท่ากับ t กำลังสองบวก 2t บวก 1 ถ้าเรากระจายออกมาใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นชุดของสมการอิงตัวแปรเสริมนะอิงตัวแปรเสริมตัวหนึ่ง นะครับ หรือนักศึกษาเราให้ y เป็นตัวอื่นนะครับได้ไหมถ้านักศึกษาให้ y เท่ากับ cos ก็ได้นะครับฟังก์ชันตรีโกณมิติก็ได้เนาะsin แล้วกัน sin t ถ้า y เท่ากับ sin t ใช่ไหมครับy เท่ากับ sin t เนาะ นักศึกษาแทนลงไป y เท่ากับ sin t เนาะ ก็จะกลายเป็น t ก็จะเท่ากับ arc sin นะ y โทษทีนะ y เท่ากับ sin t ใช่ไหมครับ y เท่ากับ sin t y เท่ากับ sin t เพราะฉะนั้น y เท่ากับ sin t นะผมติดอะไรผมติดตรงนี้นะ y เท่ากับ sin t เพราะฉะนั้น y ก็กลายเป็น sin t เท่ากับ x กำลังสองเนาะนะครับเพราะฉะนั้น x กำลังสองx เดียวก็เท่ากับบวกลบ square root นะครับ sin t นะเป็นต้นนะเป็นต้น โอเค นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดหนึ่งของสมการอิงตัวแปรเสริม จะเห็นว่าเราสามารถหาสมการอิงตัวแปรเสริมแทนเส้นโค้งในระบบพิกัดฉาก x y ได้เยอะแยะเลยได้มากมายเลยโอเคนะครับ คำถามต่อไปคือถ้าเราต้องการหา สมการอิงตัวแปรเสริม สมการอิงตัวแปรเสริม นะครับของ ฟังก์ชันนะ inverse ของ f(x) นะครับก็คือของ y เท่ากับ f inverse x เนี่ยเราจะหาได้อย่างไร จริงๆแล้วนะครับเราก็สามารถหาได้โดยตรงนั่นแหละก็คือนะครับถ้าเรากำหนด y เท่า f(x) มาเราก็หา f inverse ใช่ไหมครับแล้วก็หาสมการอิงตัวแปรเสริมนะได้ตามปกติมันก็หาฟังก์ชันปกตินั่นเอง นะครับแต่เราสามารถหาง่ายๆเลยนะตัวหนึ่งนะครับนะโดยใช้ความหมายของ f inverse เนาะจากความหมายของ f inverse นะครับ y เท่า f inverse x เราจะได้ fy เท่ากับ x ใช่ไหมครับอันนี้ศึกษาจำได้เนาะ เพราะฉะนั้น นะง่ายที่สุดเลยถ้าเราให้ y เห็นว่าถ้าเราให้ y เท่ากับ t เราก็จะได้ x นะครับในเทอมของตัวแปร t เนาะ x ก็จะเท่ากับ ft อันนี้ก็จะเป็นชุดของนะสมการอิงตัวแปรตัวสูงเป็นสมการนะอิงตัวแปรเสริมนะอิงตัวแปรเสริมชุด 1 ของ เส้นโค้ง y เท่า f inverse x นะอันนี้เป็น นะสมการ อิงตัวแปรเสริม นะอันหนึ่งชุดหนึ่งนะชุดหนึ่ง ของใครของ y เท่ากับ f inverse x นะจะเห็นว่าหาไม่ยากเนาะนะครับตัวอย่างเช่นนะตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติเรากำหนดให้ f(x) เท่า x กำลัง3บวก x บวก1จงหาสมการอิงตัวแปรเสริมที่อธิบายเส้นโค้ง y เท่า f(x) นะครับเพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ยง่ายที่สุดนะครับเราก็ให้นะ x เท่ากับ t ถ้าเราได้ให้ x เท่ากับ t เราก็จะได้นะครับนะ y เท่า f(x) ใช่ไหมครับจะได้ y เท่ากับนะแทน x เป็น t เนาะก็กลายเป็น t กำลัง3บวกกับ t บวกกับ1ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นสมการอิงตัวแปรเสริมชุด1ของใครครับ เป็น สมการ อิงตัวแปรเสริม นะอันหนึ่งนะหรือชุดหนึ่งนะ ของใครนะของเส้นโค้ง y เท่ากับ fx ใช่ไหมครับนะมีอีกเยอะแยะเลยนะมากมาย อันที่2เขาบอกให้หานะครับสมการอิงตัวแปรเสริมที่อธิบาย y เท่า f inverse x เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราให้ y เท่ากับ f inverse x ใช่ไหมครับ โดยความหมาย ของ inverse ใช่ไหมครับเราก็จะได้ว่า fy เท่ากับ x นั่นเอง นะครับงั้น การกำหนดตัวสมการอิงตัวแปรเสริมที่ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือนะให้ไอ้ไส้ในเนี่ยนะครับหรือว่าไอ้ตัวฝั่งซ้ายมือเนาะ fy เนี่ยนะครับถ้าเราให้ y เท่ากับ t นะเราก็จะได้ x เท่ากับ f ของ t ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรารู้สูตรของ f(x) ใช่ไหมครับนะเราก็แทน x เป็น t เราก็จะได้เป็น t กำลัง 3 บวกกับ t บวกกับ 1 นั่นเอง อันนี้ก็เป็นชุดของสมการอิงตัวแปรเสริมชุด 1 ของ y เท่ากับ f inverse x นะครับ จริงๆมันมีหลายมันมีเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็เป็นนะสมการนะอิงตัวแปรเสริม นะชุดหนึ่ง ของใคร ของเส้นโค้ง y เท่ากับ f inverse x นะครับนะมีหลายอันเนาะ โอเคนะครับ เราดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆมีเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าเราเอาตัวแทนง่ายๆนะครับ ตัวแทนง่ายๆของสมการอิงตัวแปรเสริมของเส้นโค้งนะครับ ลองดูอันนี้นะครับ จงหาสมการอิงตัวแปรเสริมของเส้นโค้ง y เท่ากับ fx นะครับ และ y เท่ากับ f inverse x เมื่อกำหนดให้ x และ y นะสอดคล้องสมการนี้ก็คือ y เท่า x กำลัง3ลบ1นะพูดง่ายๆนะครับ อันนี้เขียน y อยู่ในเทอมของ x ใช่ไหมครับ เราอาจจะเรียกตัวนี้ว่า fx ก็ได้นะ เพื่อความง่ายนะครับ โอเคไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นข้อที่อันที่ 1 เลย เราต้องการหา สมการ นะอิง ตัวแปร เสริมของใคร นะของ y เท่ากับ x กำลัง3ลบ1หรือ y เท่า fx เนาะ y เท่า fx โอเคไหมครับง่ายสุดก็คือให้อะไร ให้ x เท่ากับนะ t ถ้า x เท่ากับ t เราก็จะได้ y เท่ากับ t กำลัง3ลบ1นะหรือบางคนไม่พอใจอาจจะให้หรือ นะ บางคนไม่พอใจเนาะ อาจจะให้อะไรนะให้ x เท่ากับรากที่3ได้ไหมรากที่3ของ t ได้ไหม เพราะอะไรนะเพราะแอบเล็งใช่ไหมนะครับว่าถ้า x เท่ากับรากที่3ของ t กำลัง3มันก็หลุดนะจะได้ y รูปอยู่ในรูปอย่างง่ายๆโอเคไหมครับก็จะได้ y เท่ากับนะรากที่3ของ t ยกกำลัง3ใช่ไหมลบ1ใช่ไหมครับก็คือแทน x ด้วยรากที่3ของ t ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น t ลบ1นะโอเคอันนี้ก็เป็นนะอีก1ชุดของสมการอิงตัวแปรเสริมของฟังก์ชัน y เท่า x กำลัง3ลบ1เห็นไหมครับ จะเห็นว่า ถ้าสมมุติว่ามีนักศึกษาหลายคนเลยแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะกำหนดนะสมการอิงตัวแปรเสริมได้แตกต่างกันใช่ไหมครับเพราะมันมีมากมาย โอเคเนาะ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นต้นเนาะอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นรูปแบบของสมการอิงตัวแปรเสริมก็มีเยอะแยะ นะครับต่อไปนะครับข้อที่2เราต้องการหา สมการ อิงตัวแปรเสริม นะของใครนะของฟังก์ชัน y เท่ากับ f inverse x นะนักศึกษาอาจจะหาโดยตรงก็ได้นะครับ ก็คือนะ หา f inverse นะครับโดยตรงนะแล้วก็แทน สมการหาสมการอิงตัวแปรเสริมของ f inverse นะครับ หรือนักศึกษาอาจจะพิจารณาจากที่เรา ได้สรุปไปแล้วเนาะก็คือพิจารณาจากไอความหมายของ inverse นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนื่องจาก y เท่า f inverse x ตัวนี้มันมีความหมายว่านะครับ fy เท่ากับอะไรนะ เท่ากับ x นะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักศึกษากำหนดให้ y เท่ากับ t นักศึกษาก็จะได้ x อยู่ในฟังก์เป็นฟังก์ชันอยู่ในเทอมของตัวแปร t เลย นะครับง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ y เท่ากับ t เราก็จะได้ x เท่ากับ ft ใช่ไหมครับ ซึ่ง ft ก็คืออะไรนะก็คือไอ้ตัวนี้ใช่ไหม นะไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็คือแทน อะไรครับ แทน x ด้วยแทน x ด้วย t ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น t กำลัง3ลบ1ทันเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการอิงตัวแปรเสริมคือนะ x เท่ากับ t กำลัง3ลบ1แล้วก็ y เท่ากับ t นะเป็นสมการอิงตัวแปรเสริมชุดหนึ่งของ y เท่ากับ f inverse x นะครับนักศึกษา